บริษัท ฮาไม่จำกัด ช่วงคาเฟ่เฮฮาตอนเสียน้ำตาที่คาเฟ่
เฮ้ย เดือนนี้ ไม่มีค่าเช่าแน่เลย ร้านมันดูเงียบๆกันไม่รู้ สวัสดีครับป๋า
ฮะลูกพ่อ
นี่เนี่ย ลูกพ่ออะไร
ก็เห็นเรียกป๋า
ปะโถ คือแบบมาเที่ยวคาเฟ่ ผมเนี่ยต้องแบบมีคนมีเงินต้องเรียกป๋า
อ๋อนับถือนับถือหวัดดีหวัดดีจ้ะ
ครับป๋าครับผม
วันนี้นักร้องเยอะไหมล่ะ
โอ้ย เยอะครับ40 กว่าชีวิตที่อื่นเป็นไงขี้เลแกขี้เลแก
ที่นี่อ่ะ
ขี้เลล้วนๆพูดเล่น
มีโชว์ด้วยเหรอวันนี้
วันนี้มีตลกฮะ
คณะอะไรบ้าง
วันนี้ตลกเดี๋ยว4 ทุ่มนี่จะเป็นคณะ พี่โน้ตเชิญยิ้มครับ
โอ้ยโนดไม่เอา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 
ทำไมฮะ
โอ้ยเดี๋ยวก็เอาพี่น้องมาเล่นยืนปากห้อยเต็มเวทีไม่เอาหรอก ไม่ดูไม่ชอบ
เหรอฮะตลกคนโปรดโน้ตเชิญยิ้มไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบมีอะไรอีก
ปกติจะมีคณะเนี่ยฮะนักคอม
นาคอม
ที่ฟันเหยินๆนะฮะ
คนฝันเหยินใช่ไหม
ใช่ฮะเมื่อก่อนเคยจ้างครับ
เหรอ
ครับผม
เอาทำไมไม่เอามาล่ะ
ตอนนี้เขามาไม่ได้แล้วฮะ
เพราะอะไรอ่ะ
รถชน เป็นอัมพาตครับ
โอ้ยพ่อคุณเนอะอย่าเอาถึงขนาดนั้นเลยนะ คนนั้นเขาเล่นดีคนนั้นเขาเล่นดี
ครับน่าเสียดายครับ
โอ้เสียดายทำไมไม่ต้องเสียดาย เอาเป็นว่ามีอะไรกินบ้างเหล้ามีไหม
เหล้ามีทุกยี่ห้อเอาอะไรดีครับ
เอาน้ำองุ่นแก้ว เป็นไรอ่ะ
เอาแล้วเหล้าเลิกไม่เอาเหรอฮะ
เอาล้างคอก่อนล้างคอก่อน ไม่งั้นกินเพียวๆเดี๋ยวมันเมาง่าย
อ๋อ เหรอครับผม
อ้าวล้างหวานล้างคอก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเอาอาหารว่างให้กินโอเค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 
มา อะไรมากินก่อนมา
อาหารว่างให้พี่เสิร์ฟให้พี่เข้าไป
ผมกินเหมือนกันเหรอ
ไปเข้าที่เข้าที่เข้าที่โอเค
แขกเข้าร้านแล้วโอ้โหกล้ามโอ้โห
แขกเข้า
เดียว
ว่าไงครับคุณ
เจมส์อะรู้สึกดีใจมากเลยนะ ที่พาเดี่ยวได้ออกมาเที่ยวบ้างอะ เพราะว่าเดี่ยวเนี่ยชอบขุกแต่อยู่ในห้องเวทอะฮะ ประทานโทษนะนี่ยกเวทหรือว่าแบกข้าวสารเนี่ยฮะ
ทำไมล่ะคุณคุณก็รู้ผมต้องปั๊มให้เยอะผมชอบวินดีเซล น้องครับ น้องครับ
ครับผมอ้าว
สวัสดีครับ
ทำไมว่ายต่ำจังเลยฮะ
อะไรฮะ
ทำไมพี่ว่ายต่ำจังเลย
อ๋อแขนมันตึงครับเล่นฟิตเนสมากครับ เอ๊ะครับผม
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
พอดีว่า
I'm so happy. I'm so the internet, right?
เดี๋ยว
And then we are so happy. And then they said this restaurant have a show.
ผมคุยกับเพื่อนคุณดีกว่า นะฮะ
คือเขาเพิ่งจบนอกมาครับ
ครับ
Okay, you stop blame out, okay? And then that we want today is okay.
ครับผม
We want to share and then sit and then talk like about that.
กลับเถอะไป
เอากลับทำไมล่ะครับ
ไปกูรำคาญเพื่อนมึง
เขาพูดไทยคำอังกฤษคำล่ะครับผม
โอ้โหนี่มึงพูดอังกฤษล้วนๆเลยอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณเดี๋ยวให้ผมคุยแล้วกันนะ
Okay.
แล้วน้องครับพอดีว่าพอจะมีที่นั่งให้ผมไหม
เนี่ยไอ้หนูถ้ามันลำบากนักอย่าไปเล่นเลยลูกเอ้ย อึดอัดจังเลยยืนเหินทำไมลำบากนักเนี่ย
เอาที่นั่ง
Would you mind? Would you mind?
โอ้
You give me a seat, okay?
เขาว่าอะไรฮะ
คือแฟนพี่เนี่ยเพื่อน
เฮ้ยแฟนอะไร
ไม่ได้แฟนคือเป็นเพื่อนสนิทกัน
แฟนอะไร
เพื่อนครับ
ครับเป็นเพื่อนสนิทกันนะฮะ
เพื่อนครับออกตัวก่อนเลยนะครับว่าคนนี้คือเพื่อนของผมครับ
อ๋อผู้ชายทั้งแท่งมือแบนแบนะฮะ
ครับผมเป็นผู้ชายแท่ง ขอโทษทีนะกับกรุณาด้วยเพราะว่า
เดี๋ยวลองว่าอย่างนี้สิครับว่าอย่างนี้สิครับ
รู้ อะไรฮะ
อย่างนี้สิครับ
ไม่ได้เลยติดเลย
หนึ่งสองสามเฮ้ย
เอางี้ดีกว่า
นี่เหมือนหุ่นกระบอกโจหลุยมากนะฮะ
ไม่ใช่ครับ
ต้องการอะไรฮะ
ผมอยากจะได้ที่นั่งสัก สองคนนะฮะ
โอเคครับ
สองคนเอาโซฟาแล้วกันเนาะ
โซฟาได้ฮะ
โอเค
เฮียบายครับ ผมขอแบ่งที่นั่งที่นี่ได้ไหมฮะ
เฮ้ย เอ็งก็รู้เลยว่าข้าเป็นเฮีย
โธ่เฮียครับผมเข้าใจแต่ว่าลูกค้าผมเข้าอะนะผมขอนิดเดียวแบ่งๆกันไป
ก็ให้ไปนั่งโต๊ะอื่นดิวะ
ก็ให้นั่งด้วยตรงนี้มันเป็นอะไรเลย เฮียครับ
มันไม่ได้ครับเป็นเสีย
นิดเดียวเฮีย นะครับเฮีย
เขาว่ามันยังว่างอีกสองที่อ่ะ
โอเคครับผม
ป๋าครับพอดีว่าทางผู้จัดการให้นั่งด้วยกันแจ้งแล้วใช่ไหมฮะ
แจ้งแล้ว
อ๋อถ้ายังไงกลับขอโทษด้วยนะครับ
ทำไมต้องไหวอย่างเงี้ยไหวไปถึง
โอ้ติดมือครับผม
ขอโทษนะครับขอนั่งด้วยคนนะครับ
เอาเลยครับ นั่งพอดีเลย
นี่คุณ ผมว่าโทษนะฮะเดี๋ยวผมคุยสองคนแป๊บนึงนะครับ ครับผม คุณครับ ผมว่าที่เนี่ยเหมาะกับเราสองคนมาก
ถ้าคุณชอบผมก็ชอบเหมือนกัน
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ น้องฮะ
ครับ
มีโชว์อะไรบ้างฮะวันนี้
ถ้าวันนี้แล้วก็เป็นนักร้องรับเชิญครับวงแจ๊สปุ๊กได้ปาปยองกุ๊กกุ๊ก
โอ้โหที่เขาร้องเพลงหนุ่มฟอ
นี่ไง
นี่เลย
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนจะได้ไม่มีใครให้ห่วงเพราะเจอเธอรักเธออย่างสุดสวงรักบนห่วงเธอลวงให้เว้นฟอ
นั่นเพลงยิ่งยง
อ๋อเหรอครับ
ยิ่งยง
ครับผมแล้วไอ้วงแจ๊สเขาร้องไงฮะ
โอเคนะ อ้าวโถเพลงนี่ไงหนุ่มฟอ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพอดีผมมีนักร้องมานำเสนอ
หลายครั้งเลยไม่รู้จะบ่นไงแล้วเนี่ย
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมครับ
กราบฮัลโหลฮัลโหลเอโคไม่มีเลยมันเป็นเอโคหน่อย
ได้ครับ
กราบสวัสดี
ดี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 
บรรดาแขกผู้มีเกียรติ
ทุกเกียรติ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 
ณช่วงโอกาส
กาดกาดกาด
ต่อจากนี้ไป
ไปไปไป
ท่านจะได้พบกับนักร้องคนนี้บอกได้เลยว่านักร้องคนนี้
กลับกลับ นี่นี่นี่ ว่า นี้นี่นี่นี่
เสียงปรบมือต้อนรับ
รับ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 
นัก
นักนักนัก
ร้อง
ร้องคนนี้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 
อะไรอะ โอ้โหเนินนะสิ เป็นที่เดิมเลย เราเนี่ยครับแขกผู้เกียรติครับ มาแบบเป็นคู่นักร้องสาวเสียงจี้เป็กกี้นุ่น
สวัสดีค่ะ
นี่ครับผม นี่ครับแขกผู้เกียรติครับ
เฮ้
แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหนจริตมากไปกูมันไม่ดีไม่งาม เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอ พลาดรอบแรกไม่เป็นไรรอบสอง แรงแรง ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจสวัสดีค่ะ ใจผมขาดวิว หากเธอโดนซิวเพราะมีมือดีจะไป รักแรกของฉันไม่มี เฮีย ว้าย เดี๋ยวหยุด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  หยุดแล้วหยุดหยุดพอแล้วไม่ร้องแล้ว
อ้าว
นวล ไม่เห็นจะทำอะไรเลยอ่ะ
ก็ไม่รู้สิ
ยืนอยู่เฉยๆอ่ะแบบลูกค้าก็เลยไปแล้วเอาพวงมาลัยไปของเธอเอาตังค์ไปให้เธอแล้วฉันอ่ะโอ้ยรำเสียไม่ให้เลยทำไมเฮียไม่เห็นถึงความสามารถมั้งคะ
เดี๋ยว ไปให้เงินมันทำไมอะเดียวเพราะอะไรฮะเดียวเพราะอะไรเดียวฮะ
นั่น
คุณ
เดียวทำไมอะเดียว
ผมบอกคุณแล้วว่าคุณจะมาทำแบบนี้ในที่แบบนี้
เดียว เธอไม่เคยจะไว้หน้าฉันเลยเหรอเดียวเพราะอะไรอะฮะ
คุณผมบริสุทธิ์ใจเขาร้องเพลงดีผมก็ให้เงินเขาไปคุณจะมาออกการอะไรแบบนี้มันเรามาหึงหวงกันไม่ได้
แต่คุณทำไม่ถูกต้องอะเดียว
ผมก็ไม่ได้นอกใจอะไรคุณ
เจไม่ชอบอะ
ผมรักคุณ
เจไม่ชอบ
ผมรักคุณเจมส์ผมรักคุณเข้าใจไหม จบนะเจมส์
โอเคต่อไปนี้ เจมจะเชื่อฟังเดียว
เจมส์ต้องสงบสติอารมณ์เจมส์
เดี๋ยวผมไปอ้วกเดี๋ยวมานะครับ